รีวิว Hauwei P30 นะครับในปี 2024 ยังน่าใช้อยู่ไหม ตัวนี้นะครับ สเปคเป็น Kirin 980 นะครับ ความแรงเทียบกับตัว Snapdragon 845 ถึง 855 ได้เลยนะครับ แต่ดีกว่าตรงที่เรื่องอุณหภูมินะครับ แล้วก็ความสดใหม่กว่านิดนึงนะครับ ตัวนี้ผมเป็นแรม8กิกนะครับเป็นแรม8กิกนะครับ ความจุ 128 กิกAndroid อัพได้นะครับ เป็น Android เวอร์ชัน10 นะครับEMUI นะครับ EMUI ก็จะเป็นเวอร์ชัน12 นะครับ ตัวนี้มันยังสามารถ อัปเดตได้อีกนะครับ ตัวนี้มันยังสามารถอัปเดตได้อีกนะครับ เดี๋ยวผมทำการ อัปเดตให้นะครับ เพราะว่าอัปเดตถึงจุดหนึ่งเนี่ย มันจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะมีตัวนี้ให้นะครับ โหมด performance นะครับ ในการเล่นเกม เดี๋ยวต้องไปเช็คใหม่นะครับ ปกติมันต้องมีโหมด performance ตอนเล่นเกมให้ ตัวนี้นะครับ มันเป็นหน้าจอ 60 Hz นะครับ เป็นจอ OLED 6.1 นิ้วนะครับ ความชัด เอาระดับ Full High Def นะครับ Full HD ชัดมากนะครับ กล้องสวย กล้องสวยนะครับ ผมกล้าพูดว่าหัวเว่ยนี่เป็นมือถือที่ไว้ใจเรื่องกล้องได้นะครับ ถ้าให้เทียบ oppo realme ผมชอบหัวเว่ยมากกว่า เทียบกับ Samsung Samsung ชัดกว่า แต่ผมว่าหัวเว่ยเป็นกล้องที่สวยใช้ง่ายนะครับ สำหรับผมอ่ะมันคือ กล้องแบบ เหมือน iPhone อ่ะหยิบมาใช้ได้เลยไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับอ่ะก็เรื่องกล้องนะก็ประมาณนี้นะครับ มีเลนส์ ultra wide นะครับเลนส์ ultra wide ประมาณนี้นะครับ ซูมสูงสุด 30 เท่านะครับ การตอบสนองกล้องนะครับดีเยี่ยมนะครับ ค่อนข้างเร็วนี่เห็นไหม 2.5 เท่านะครับ ยังโฟกัสชัดอยู่ 5 เท่าก็โฟกัสชัดนะครับ 10 เท่าก็ยังโฟกัสชัดอยู่นะครับ ภาพไม่เหลี่ยมนะครับ ภาพไม่เหลี่ยมไม่แตก เกมผม test ไปหลายเกมนะครับ แต่คลิปนี้มันจะยาวนะครับ ตัว Call of Duty เนี่ยสามารถปรับได้สูงสุดนะครับ มีอาการสะดุดบ้าง แต่ว่าเล่นลื่นนะครับ ถ้าอยากเล่นกว่านี้ก็เปิดโหมด performance เอานะครับ ตัวนี้ผม เปิดได้เป็นบางเกมหรือไม่แน่ใจนะครับ Free Fire Max ปรับได้สุดนะครับ CarX Street เล่นได้นะครับ ปรับสุด RoV เล่นได้ปรับสุดนะครับ ZZ เล่นได้เหลือๆนะครับ eFootball ลื่นๆนะครับ แล้วก็ Star Rail นะครับ เล่นแบบลื่นๆเลย วันนี้ผมจะรีวิวเป็นตัวเกม CarX Street สดๆเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกมนี้เล่นได้นะครับ เกมตลาดที่ผมพูดมาเล่นได้หมดนะครับ ผมกล้าพูดว่าระหว่าง CarX Street กับ Genshin Genshin เนี่ย ใช้มือถือสเปคน้อยกว่าเล่นลื่นนะครับ แต่ว่ามันร้อนนะครับ มือถือมันเลยกระตุก แต่ CarX Street เนี่ย ความร้อนน้อยกว่านะครับ แต่กราฟิกผมว่าต้องหนักพอควรเลย ผมเคยใช้ Snapdragon 870 เล่นนะครับ มัน สะดุด มันสะดุดนะครับงั้นผมจะลองเอาตัวนี้เล่นดูนะครับ ว่ามันประมาณไหน แต่ผมจะหวัง 60 เฟรมยากนะครับ ถ้าจะเอาเล่น CarX Street แบบว่าปรับสุด 60 เฟรมยากนะครับ iPhone ยังต้องใช้ตัวแบบใหม่ๆเล่นเลยนะ อันนี้พูดตรงๆนะครับ แต่ผมจะไม่ขายฝันทุกคนนะ ผมจะให้ทุกคนเห็นแบบกับตาตัวเองแล้วว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวรอโหลดก่อนนะ อย่างรหัสนี้ผมก็เติมไว้100กว่าบาทนะครับ ผมได้โปรโมชั่น <laughs> ผมเป็นเหยื่อการตลาด อ่ะ เดี๋ยวรอก่อน มา นะครับ อันนี้รถผมเอง มันคือ BM M36 นะครับ ชีวิตจริงก็คือ E36 เดี๋ยวนะแป๊บนึงมันหน่วงๆหน่อย ตอนผม test มันลื่นกว่านี้นะครับ เพราะว่าโอเคมันเพิ่งเข้าเกม อ่ะ ดูการปรับกราฟิกก่อนนะครับ ผมเกมพวกนี้ผมเน้นภาพสวยแล้วกันนะครับ ปรับกราฟิกทุกอย่างสูงสุดนะครับ motion blur เปิดนะครับ smoke ปรับ high FPS ปรับ no limit นะครับ เล่นจริงๆ FPS เฉลี่ยประมาณ 25-30 นะครับ โอเค ภาพ smooth แล้วนะครับ เล่นได้นะครับ ลื่นอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้ลื่นอะไรมากนะครับ มีสะดุด เอ้ย ช่วง motion blur เนี่ยนะครับ ช่วง motion blur มันจะกินกราฟิกผมพูดตรงๆเลยนะครับ มันก็จะสะดุดหน่อย ประมาณนี้นะครับ อันนี้หลักๆ เดี๋ยวผมจะลองตั้งค่าปิด motion blur ดูนะครับ มันจะดีขึ้นไหม ไปหาตามอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ไงสีม่วงแพนด้าโลบาโอ้ยอุตส่าห์ไปแว้นนอกแล้ว ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เลย นะผมว่าเปิดดีกว่านะเปิด motion blur ดีกว่า ก่อนจะเปิด motion blur ถ่ายรูปไงวะ นี่ อ๋อนี่มุมกล้อง ช่างแม่ง setting กราฟิก ถ้ากราฟิกผมลองปรับกลางๆนะ มันจะลื่นขึ้นไหม3 3 3 แล้วก็ 4 no limit high motion blur เปิดนะครับ การตอบสนอง UI ดีอยู่นะ โอ้ ถ้าปรับกลางนี่เห็นผลเลยทุกคนลื่นขึ้นนะครับ แต่เกมมันเพิ่งติดตั้งทุกคนต้องให้เวลามันหน่อยนะ มันอาจจะมีสะดุดขึ้นๆบ้าง ลื่นขึ้นอย่างสัมผัสได้ทุกคน แต่ถ้าปรับสูงไปก็ไม่น่าเกลียดนะทุกคน ภาพสวยอยู่นะครับ เห็นไหมขนาดผมปรับกลางๆนะ มันเล่นได้นะครับ ในราคา 3,700 บาท ผมใช้คำว่าเล่นได้นะ ผมไม่ได้ใช้คำว่าลื่นปืนนะทุกคน โอเคนะครับ กับราคา 3,700 บาทนะครับ จอสวยๆกล้องสวยๆก็ประมาณนี้แล้วกัน นะทุกคน อ่ะ กดออกก่อนครับ ถ้าไปเล่นเกมก็ได้นะครับ แนะนำเอาไปใช้งานทั่วไปก็ได้นะครับ แอปธนาคารเนี่ยมันรองรับทุกแอปได้ตามปกตินะครับ ผมเริ่มจากไทยพาณิชย์ก่อนแล้วกัน นะครับอ่ะไทยพาณิชย์โหลดได้นะครับ กรุงศรีอยุธยาโหลดได้นะครับCIMB โหลดได้นะครับกสิกรกสิกรสิ KBank เฮ้ยผมว่าพิมพ์อย่างนี้มัน มันต้อง เฮ้ย <laughs> ผมเพิ่งใช้แป้นพิมพ์เครื่องคันนี้ครั้งแรกพิมพ์ถูกหมดเลย อ่ะ เกียรตินาคินนะครับ ลงได้ กรุงไทย ลงได้นะครับ ยังรองรับธนาคารอยู่นะ K Plus ลงได้นะครับ ออมสินลงได้นะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่าธนาคารถ้ามันเครื่องมันใหม่มากๆเนี่ย ธนาคารไม่รองรับก็มีนะทุกคน อ่ะเครื่องมันต้องประมาณหนึ่งไม่เก่ามากไม่ใหม่มากนะครับ ธนาคารธนาชาติทหารไทยได้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเครื่องสรุปนะครับ เครื่องนี้เล่นเกมตอบโจทย์ถ่ายรูปตอบโจทย์นะครับ แล้วก็แบตผมเริ่มรีวิวตั้งแต่ 66% นะครับผมอัดรีวิวไปเนี่ย อันนี้มันเป็นคลิปที่ 2 แล้วประมาณ 20 นาที คลิปแรกผมผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ 20 นาทีลงไป 6%ก็ถือว่ายังอึดอยู่นะครับสำหรับการเล่นเกมเนาะผมมั่นใจว่าแบตทนกว่า iPhone 11 แน่นอน <laughs> ที่ผมเทียบเพราะอะไรนะ เพราะว่า iPhone แบตมันหมดไวนะครับ ด้วยความที่มันให้แบตน้อยนะอ่ะโอเคนะครับ เครื่องนี้ผมเหลืออยู่ 4 เครื่องนะครับ 3,700 บาท ดูมิติเครื่องนะครับ สวยไม่มีรอย วิบวับวิบวับอาจจะมีรอยนิ้วมือนะครับ ก็เอาทิชชู่ชุบแอลกอฮอล์ชุบน้ำเช็ดได้นะครับ มีลำ3.5 ด้วยนะครับ แล้วก็ไหนๆก็รีวิวนะครับ อีกจุดหนึ่งเรื่องของตัวซิมนะครับ บางคนเอาไปแล้วก็เอ้ยมันรองรับซิมกี่ซิม มัน รองรับเมมไหมนะครับ นี่ซิมคู่นะครับ มีซีลกันน้ำนะครับ ซิมคู่ ถ้าจะใช้เป็น SD card ก็ต้องเป็น nano card นะครับ ไม่ใช่ SD card ทั่วไปนะ ประมาณนี้นะครับทุกคนก็โอเค ใครเอาสนใจเครื่องนี้นะครับ 3,700 บาทเนาะ